ก็มีเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดก็เกิดขึ้นนะกับกรณีของกรุงเทพมหานคร แล้วก็เกี่ยวเนื่องมาถึงกรณีของ BTS Group Holding นะครับก็เนื่องจากว่าคงจำกันได้ครับประมาณสักปลายเดือนที่แล้วนะคุณณชัยประมาณสัก 20 กว่า 23 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ทางฝั่งของสภากรุงเทพมหานครนะครับก็สมาชิกสภากรุงเทพมหานครก็มีการลงมติวาระ 2 และ3นะตอนแรกก็วาระแรกนะฮะหลังจากนั้นก็ผ่านในแง่ของการรับหลักการแล้วก็วาระ 2 วาระ 3 ว่าด้วยเรื่องของการ ขอแก้ไขพระราชบัญญัติงบประมาณของกทมนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่าย 14,000 กว่าล้านบาทนะครับเพื่อเป็นการจ่าย หนี้ ค่าเดินรถนะครับหรือว่าค่าเดินรถและค่าบริการซ่อมบำรุงเนี่ยฮะก็คืองาน O&M เนี่ยให้กับทางกลุ่มของ BTS Group นะครับ มูลค่าประมาณ 14,000 กว่าล้านบาทอันนี้ก็รวมๆดอกเบี้ยเข้าไปแล้วนะครับซึ่งก็เป็นไปตามคำสั่งของศาลปกครองสูงสุดก่อนหน้านี้ที่มีคำสั่งให้ทางกทมนะครับมีการจ่ายหนี้
ครับ
ค่า O&M หรือค่าเดินรถและบริการซ่อมบำรุงให้กับตัวของ BTS เนี่ย 14,000 ล้านบาทภายใน 180 วันหลังจากศาลมีคำสั่งซึ่งก็จะครบดิวก็ประมาณสัก 22 มกราเดือนหน้านะครับก็คือ 22 มกราที่จะถึงนี้นะครับ ปรากฏว่าสภาเขาก็ผ่านเรียบร้อยแล้วแล้วก็รอขั้นตอนก็เพียงแค่ว่า ทางให้ผู้ว่าแบงค์ชาติใช่ไหมฮะ มีการนำเสนอของร่างตัวนี้เข้าประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อให้มีผลอย่างเป็นทางการแล้วก็มีการจ่ายต่อไป แต่ปรากฏว่าล่าสุดไม่เป็นอย่างนั้นซะแล้วครับคุณณชัยครับ
อ้าว ครับ
ปรากฏว่าเมื่อวันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วนี่เองนะครับ
ครับ
ทางบริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัดนะฮะ ได้มีการยื่นอุทธรณ์คำสั่งศาลปกครองสูงสุด ที่ก่อนหน้านี้ที่ไม่รับพิจารณาคดีใหม่คงจำกันได้ว่าก่อนหน้านี้เขามีการยื่นขอให้พิจารณาคดีใหม่แต่ศาลไม่รับแล้วนี่อุทธรณ์ไปอีก กรณีที่เคยยื่นอุทธรณ์ไปก่อนหน้านี้นะครับก็เนื่องจากว่าเขาให้เหตุผลว่าเนื่องจากว่าปปช.มีมติแจ้งข้อกล่าวหากับผู้เกี่ยวข้องรวมทั้งสิ้น 12 รายที่ทำสัญญาจ้างบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่า BTSC นะครับบริษัทลูกของ BTS Group เนี่ยนะฮะเดินรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยาย 3 เส้นทางไปจนถึงปี 285 โดยมิชอบมันเป็นเรื่องเกี่ยวเนื่องว่าปปช.เนี่ยเคยแจ้งข้อกล่าวหา 12 รายที่ทำ เขาเรียกว่าเป็นผู้ลงนามเรื่องของอนุมัติเรื่องของสัญญาการจ้างเดินรถไปถึงปี 285 อันนี้มันเกี่ยวเนื่องมันเปลี่ยนอีกคดีหนึ่ง
ครับครับ
เพราะฉะนั้นก็น่าสนใจนะครับว่าการไปยื่นของ กรุงเทพธนาคมเนี่ย ไปยื่นแบบนี้เนี่ยมันจะมีผลหรือไม่ว่า กทมเนี่ยจะยังจ่าย 14,000 กว่าล้านบาทตัวนี้ให้กับ BTS ไม่ได้คุณชัย
โอ้
เพราะมันยังค้างอยู่ไง
ครับ
เพราะไปยื่นตรงนี้ตอนนี้คือเดิมเนี่ยเขายื่นไปแล้วนะขอให้พิจารณาคดีใหม่ซึ่งศาลเนี่ยยกไปแล้วไม่รับอันนี้ไปยื่นคำร้องว่าขอให้พิจารณาใหม่ขออุทธรณ์อุทธรณ์คำสั่งศาลเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ระหว่างการอุทธรณ์เนี่ยมันก็น่าสนใจว่าอ้าวแล้วจะยังไงจะจ่ายได้หรือเปล่าเพราะแม้ว่าตัวของสภากรุงเทพมหานครเนี่ยผ่านมติเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
ไอ้เรื่องของการแก้ไข เพิ่มเติมพระราชบัญญัติงบประมาณของกทมเนี่ย 14,000 กว่าล้านเนี่ย มันจบไปแล้วนะ
ครับ
มันก็งงๆอยู่ตรงนี้หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าอ้าวกรุงเทพธนาคมเนี่ยก็ซึ่งเป็นบริษัท ก็คือบริษัทของกทมพูดง่ายๆเป็นนิติบุคคลที่กทมถือหุ้นอยู่ 99.8% ทำไมอย่างนั้น อันนั้นก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าตรงนี้มันก็จะมีผลเดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับว่ามันจะมีผลต่อการจ่ายเงิน 14,549 ล้านบาทให้กับ BTS ที่เดิมนะฮะมีการคาดการณ์ว่าน่าจะจ่ายภายในสิ้นปีนี้คุณณชัย
ครับ
อาจจะสัปดาห์หน้าหรืออะไรเนี่ยเพราะถ้าจำไม่ผิดเห็นว่ามีการแจ้งกันว่าอาจจะสักวันที่
ครับ
27 ธันวาคมด้วยซ้ำไปก่อนสิ้นปี อันนี้พอมีตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับว่าจะยังไงนะครับอันนี้คือประเด็นแรกอีกประเด็นครับคุณณชัย เรื่องของกรุงเทพธนาคมเนี่ยฮะมันจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวไม่รู้นะฮะแต่ปรากฏว่า คุณณภาพลจิรกุลสมาชิกสภากรุงเทพมหานครนะครับ เขตบางกอกน้อยในฐานะประธานคณะกรรมการวิสามัญเพื่อศึกษาปัญหาของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว
ครับครับ
มี การเปิดเผยกับทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจนะครับว่า
ครับ
ตอนนี้เตรียมเรียกผู้บริหารบริษัทกรุงเทพธนาคมเข้ามาชี้แจงกรณียื่นอุทธรณ์ศาลปกครองสูงสุดว่ามีเหตุผลอย่างไรถึงทำเช่นนั้นเพราะว่าภาระดอกเบี้ยมันเกิดขึ้นวันละ7ล้านนะ
อืม
7ล้านนะฮะหากว่ามีการชำระหนี้ล่าช้าออกไปอีกแล้วใครจะรับผิดชอบ
ครับ
คนยื่นรับผิดชอบไหมนะฮะทั้งนี้นะหากว่า กรุงเทพธนาคมเนี่ยทำให้กทมเสียหายก็ควรจะยุบบริษัทนี้ซะดีกว่า เพราะที่ผ่านมาเนี่ยกทมไม่เคยได้กำไรจากบริษัทกรุงเทพธนาคมมีแต่ขาดทุนในหลายโครงการ งานง่ายๆก็ประสบปัญหาอย่างเช่น <laughs> บ่อบ่มขยะที่ประเวศเนี่ยฮะ ที่มีปัญหาอยู่ถูกฟ้องร้องอยู่เนี่ยฮะกทมก็ตั้งก็ไปช่วยดูแลให้
ครับ
แล้วก็บอกว่าทั้งนี้กรุงเทพธนาคมไม่ได้จัดทำบริการสาธารณะในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยตนเอง
ครับ
แต่ไปจ้างเอกชนมาดำเนินการแทน ทำให้การทำงานเนี่ยกลายเป็น เหมือนก็เป็นกรุงเทพธนาคมเนี่ยเป็นโบรกเกอร์ <laughs> มากกว่าเป็นบริษัทไง มากกว่าเป็นบริษัทลูกนะจึงไม่ต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายใดๆที่เกิดขึ้นโดยผลการดำเนินงานเนี่ยล่าสุดเนี่ยกรุงเทพธนาคมในปี 66 ก็มีผลขาดทุนอยู่ประมาณสัก340 ล้าน ปี 2565 เนี่ยขาดทุน 4 ล้านนะ
ครับ
อันนี้ยกตัวอย่างว่าผลประกอบการเนี่ยปี 65-66 เนี่ยขาดทุนอยู่เลยอันนี้ก็บอกว่า อันดับแรกคือตั้งคำถามว่าไปอุทธรณ์ทำไม <laughs> แล้วถ้าเกิดว่าอุทธรณ์แล้วมันช้าไปอีกเนี่ยมันโดนค่าปรับวันละ7 ล้านเนี่ยใครรับผิดชอบคนยื่นอุทธรณ์รับผิดชอบไหมอันนี้ผมเข้าใจว่าอันนี้เขาไม่ได้พูดขนาดนั้นนะแต่ว่า
ครับ
ถ้าอ่านความรู้สึกจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ คุณณภพลก็บอกว่า เมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมาก็ได้มีการหารือกับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมเกี่ยวกับการชำระหนี้ส่วนที่เหลือโดยเป็นค่าจ้างส่วนรถของสายสีเขียวนะครับ ที่ยื่นฟ้องร้องเพิ่มเติมเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนปี 65 เนี่ยปัจจุบันอยู่ในกระบวนการขั้นตอนของศาลอีก 11,811 ล้านคือก้อนที่ 2 ก้อนที่1เนี่ย
ครับ
14,000 มันจบละศาลปกครองสูงสุดคำสั่งแล้วแต่อีกก้อนหนึ่งกำลังทาง BTS เขากำลังฟ้องอยู่กำลังพิจารณาอีก 11,000 ล้านซึ่งเป็นยอดหนี้ค่าจ้างเดินรถสายสีเขียวส่วนต่อขยายที่1และ2เช่นเดียวกับตัวของ ก้อนแรกก็คือ 14,000 แต่มันช่วงเวลาเท่านั้นเองไอ้ 10,000 เนี่ยมัน
ครับ
11,000 เนี่ยมันช่วงเดือนมิถุนาปี 64 ถึงตุลาคมปี 65 ไง อันนี้ก้อนที่2นะอันนี้ก็บอกจะหารือกันอยู่ แต่ว่านี่ฮะ <laughs> ก็
มันคือผมฟังดูแล้วติดตามมาตลอดเนี่ยมัน
ครับ
คือเรื่องระหว่าง BTS กับกทมเนี่ยนะครับมันอิลุงตุงนางแบบว่า
ครับ <laughs>
มันพันกันเหมือนกับสายสื่อสารที่เราเห็นมันอยู่ตามเสาไฟฟ้าแหละคือมันพันกันยุ่งเหยิงไปหมดเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ ไอสายรังนกกระจอกใช่ไหม
ใช่ใช่นะครับผมจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ติดตามเนี่ย
อืม
ก็จะแบบว่า
อืม
คืองงอ่ะงงว่าทำไมมันอีลุงตุงนางมันพันตูกันไปแบบแล้วมันคือถ้าจะทำให้เห็นชัดเจนเนี่ยนะ
เออเออ อืม
ต้องทำเป็นไดอะแกรมออกมา
อืมอืมเออ
นึกออกใช่ไหมครับอันนี้
เออเออเออ
BTS นะอันนี้กรุงเทพธนาคมนะอันนี้กทมนะ
อืม เออ อ่า
อันนี้สภานะ
อ่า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 
แล้วก็โยงไปว่าใครเนี่ยมีปัญหาอะไรกับใครอยู่เชื่อไหมครับว่าถ้าเกิดทำเป็นไดอะแกรมออกมาคือมันจะสายมันก็จะพันกัน
อืม
พันตูกันหมดอะนะครับผม
อืมอ่า เออ
อืม
แล้วประเด็นคืองานเนี้ย
คือ
มันก็น่าคิดนะ
ครับ
อย่างโอเคละทำไมถึงเกี่ยวข้องกับกรุงเทพธนาคมเพราะว่ากทมเนี่ยเวลาจะทำธุรกรรมกับเอกชนเนี่ยเขาทำผ่านกรุงเทพธนาคม
ครับครับ ครับ
ซึ่งเป็นบริษัท
ครับ
เป็นนิติบุคคลที่ทำหน้าที่แทนถูกไหมฮะ แล้วสัญญาเนี่ยอย่างเดินรถอะไรต่างๆมันก็ไปเกี่ยวโยงกับกรุงเทพธนาคม กลายเป็นว่า ไอ้ที่สัญญาเดินรถกรุงเทพธนาคมก็ทำกับ BTS นะส่วนต่อขยายนะ
ครับครับ
แล้วก็บังเอิญปปชเองก็ไปฟ้องต่อ12ราย
อีปปชอีก
ปปชก็มาบอกว่าสัญญาที่ทำกับ BTS เนี่ย มันค่อนข้างมันมินเมที่จะขัดโดยไม่ชอบหรือเปล่า มันก็กลายเป็นเรื่อง ผมก็เข้าใจนะกรุงเทพธนาคมเองก็ต้องโปรเทคตัวเองไง
ใช่ใช่
ในเมื่อฉันร้องไปแล้วว่าขอให้มีการพิจารณาคดีใหม่เนื่องจากว่าไม่มีปปชค้างอยู่นะซึ่งศาลก็ไม่รับกรุงเทพธนาคมบอกอ้าวอย่างนี้ฉันก็ต้องอุทธรณ์ไปก่อนได้ไม่ได้ไม่รู้แหละขออุทธรณ์ไปก่อนเพราะนั้นเนี่ยถ้าไม่อุทธรณ์เดี๋ยวฉันจะโดนละเว้นหรือเปล่า ว่าทำไมไม่สู้ล่ะ
อ๋อ
<laughs> อย่างนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจไง นะครับก็เป็นอิลุงตุงนางสังขยาอย่างที่คุณธนชัยพูดนะฮะ
คือระหว่างคุณสุประชัยเมื่อสักครู่ที่พูดไปเนี่ยผม
ครับ
ก็กล้องไม่ได้พบผมทำไม คือมันยุ่งเหยิงหมดจริงๆนะ
ยุ่งเหยิงยุ่งเหยิงนะครับก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยวรอกันดูต่อนะครับ
ผม ต้องให้คุณสุภชัยอ่านเลยให้ผมอ่านไม่ได้แล้วครับข่าวเนี้ย
นะมันอีลุงตุนังสังขยา
<laughs> เป็นตุงทางมากนะครับ
นะครับ ครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ BTS เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะยังไงแต่ก็โอ้โหมีเสียงกระเพื่อมจากสภาบอกว่ายุบไปเลยเนี่ยกรุงเทพธนาคมผมว่าพนักงานของกรุงเทพธนาคมก็ร้อนๆหนาวๆกันนะ
ครับครับ ครับ
สภาเขาจะยุบนะ
เออ
นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็น
คุณนภาพลจีรกุลนี่นามสกุลคุณนะ
คุณหลายคนน่าจะรู้จักดีนะ
พ่อคุณพ่อคุณโฟกัส
ใช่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 ดาราสาวใช่ป่ะฮะ
ป่ะใช่ไหมใช่ไหมอืม
ก็ประมาณนั้นนะผมรู้จักตอนแฟนฉันนะ
อ๋อ
นางเอกแฟนฉันไงตอนนั้นนะฮะ
อ๋อ เออ
ผมจำชื่อน้องเขาไม่ได้นะ <laughs> ตอนที่เราแสดงจำไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่อง BTS กับกทม.
<laughs> ครับ